สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเดือนอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ก็ อ่ามาป่าคะน้าเนาะจ้า หุ่นรถสามสี่คน สี่คันรถสี่คันเนาะ มื้อนี้ก็มาลุ้นนำกันเนาะว่าเป้าหมายคือเห็ดละโงกเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้บ่เห็ดละโงกกัน อ่าเป้าหมายเฮาคือเห็ดละโงกเนาะอันพิกัดก็คือป่าคะนา อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเอา ก็มันๆสุคนเด้อ จ้าเดี๋ยวเฮาก็สิได้ลงไปกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะจ้า กินข้าวนำกันจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวเด้อก่อนสิลงป่า ก่อนสิเข้าป่าเนาะ กินข้าวก่อน เอาคำใหญ่ๆโลดมันค่อยสิแซ่บ
ข้างมันกินไข่อมจากมือ
ไปเลยจ้ามื้อนี้เราก็เริ่มเข้า ย่างในป่าแล้วเนาะเริ่มจะเข้าไปแล้วเพราะว่าหมุนตอนก็เฮาก็ ปักหมุดก่อนก่อนค่อยสิลงไปเนาะ
ปักไปครับ
พี่น้องจ้าเมื่อพ่อเห็ดปวก อุ้ย เห็ดปวกอยู่เทิงจอมปลวกเลยเนาะมึงเนี่ย นี่จ้ะ ใส่กระตากัน นี่อีกเนาะ เห็ดปวกจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดปวกขาวไง นี่จ้ะ โอ้ยจ้ะพี่น้องจ๋า มาหาเห็ดป่าคะนา มันหมาน
ไปครับมากับผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าสู้ตาย
มันหมานสุคนเด้ อ
หมานกันทุกคนเด้อค่ะหมานกันทุกคน
สาม
เมียกันทุกคน
สี่
เมียกันทุกคนเมียกันตาหล่นตาหล่นตา
ห้าพี่น้องมาหาครับ โอ้กันนี่เสียงดีก็มู่ครับนี่
ทั้งใหญ่
เจ็ด
ทั้งใหญ่
แปด
ถึงมวนถึงเมื่อย
เก้า สิบเบิ่งกันนะครับบ้านไหนเป็นบ้านไหนสิบเอ็ด สอง
นับเอา
ผู้สาวกับมาครับนี่โอ้คนหมานอยู่ครับสาม
เอาไปจ้ามันหมานทุกคนจ้า
สี่
เห็ดปวกจ้ะพี่น้องจ้าอยู่กับโพนปวกเลยเนี่ย เฮ้ย
อี
โอ้ยมันอันนี้แล้ว
เท่าแล้ว
เนี่ย
โอ้ย เท่าเรา
กำลังซุป <laughs> นี่จ้ะ ออกมาแล้วเนาะจ้ะเบิ่ง รถเพิ่นก็มาหลายอยู่ก็ออกมาจากป่าแล้วเนาะ ก็บ่ได้ปานใดดอกเนาะจ้ะ ก็ได้ป่น นี่จ้ะเห็ด ส่วนมากก็เป็นเห็ดปวกเนาะมีแต่เห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกตาบเห็ดปวกดอกเดียว นี่ ดอกไง
เอาละไป
ได้ป่นอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวไปป่นหมดแรง เห็นละโงกออกเขาโทรไปบอก
ได้ป่น ไปต่อจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ไปต่อลุยต่ออีกรอบ
เพิ่นได้เห็ดละโงกเหลืองนำ
<laughs> มันหมานมันหมานกันสุกคนเด้อมันหมานให้ได้หลายๆเต็มตาเต็มตา <laughs> เบิ่งพี่น้องจ๋าเบิ่งเห็ดปวกแม่อู้ยเบิ่ง จังไดล่ะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ นี่เห็ดหยังล่ะพี่น้องจ๋านี่ ไม่บ่ฮู้เลยเด้ว่าเห็ดหยังนี่ เบิ่งขามัน เอ๋ย ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อ
โอ้ยอยู่ใส่ได้เนาะหมู่ข่อยนี่เนาะสามคนมาเด้อบ่ทันเห็นนะ
เศร้าเมื่อยจ้า ปูน ยี่สิบกว่าคน
ไปเขากระดงหาไปหาเพียนปะอันล่ะทางออกเขาทางไหนบัดนี้
<laughs> เศร้าเมื่อย ค่อยลาต่อ <laughs> กลับบ้านแล้วจ้ามื้อนี้ หลายคนมาหลายนำกันหลายคน ได้ซ้ำนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าบ่หมานดอกได้ป่นหนึ่งอยู่ ตลาดนัดเห็ดจ้าพี่น้องจ้า ปูนคน <laughs>
อันนี้สามสิบ
ผู้ใดได้หลายเพิ่นก็ลงมาขายเนาะก็มีแต่สั่งรับซื้อเนาะจ้ะ นี่จ้ะอันนี้ดิโอ้ยเต็มตาเลยจ้ะ สี่กิโลครึ่ง
สี่โลสี่โลสาม